วัสดีครับ มาพบกับปุ๊กปิ๊กกันอีกรอบนะครับ สังเกตไหมครับตอนนี้ มีมดงาน4ตัวแล้ว แล้วก็มีดักแด้พร้อมจะฟักเนี่ยประมาณ2ตัวหรือ3ตัว อาณาจักรใหญ่ขึ้นมากแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็เข้าไปกวนเขาไม่ได้แล้วเพราะว่าลูกเขาเนี่ยพร้อมรบแล้ว ลูกเขาเนี่ยคือพร้อมจะกัดแล้ว เดี๋ยวว่างๆจะลองทำคลิปอาหารไลฟ์สดให้ดูว่าเราให้อาหารเนี่ยจะดุขนาดไหนจะกัดยังไงแต่คือมดแดงเนี่ย รู้ๆกันว่าดุ ก็ต้องเดี๋ยวต้องหาวิธีใช้ชีวิตอยู่กับปุ๊กปิ๊กกับครอบครัวให้ได้ ไม่ใช่แค่ปุ๊กปิ๊กครับตัวอื่นด้วย ก็ให้กำลังใจพวกเราทั้งทางฝ่ายคนฝ่ายมดได้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามฝาก Subscribe ด้วย ถ้าได้ยอดตามที่ต้องการก็ผมจะเอา วิดีโอละครหรือสารคดีที่ผมได้ลิขสิทธิ์มาเนี่ยมาให้ดูกันฟรีๆแต่ถ้าถึงกำหนดแล้วเนี่ยผมมองว่า ผมคงมาทาง YouTube ไม่ได้เนี่ย ก็ตามที่บอกผมต้องไปที่ Patreon แทนก็ตามนั้นนะครับ แต่ยังไงผมจะทำโครงการนี้ต่อไปเรื่อยครับผม ปุ๊กปิ๊ก สู้ๆนะครับ ดักแด้ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย เขาจะพยายามเอาดักแด้ไปที่ที่เขาคิดว่าปลอดภัยครับ ไม่แค่ดักแด้ครับ หนอนด้วยไข่ด้วย แต่ตอนนี้คือรังนี้เนี่ย เป็นรังที่ถือว่ามี power ละ เดี๋ยวอย่างที่บอกว่าอาจจะไลฟ์สดการให้อาหารให้ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ให้น้องเครียด